สวัสดีค่ะ มีข่าวดีมาบอกนะคะ ร้านกระเป๋าพาดเบาะมอเตอร์ไซค์จับมือกันกับ Shopee นะคะ ลดราคาครั้งใหญ่ ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เราลดราคาถึงรวมแล้วนะคะ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าสามารถเตรียมมาสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนถึงของวันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ทั้งวันเลยนะคะ ในราคาลดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กระเป๋าพาดเบาะมอเตอร์ไซค์ไซส์ XL นะคะ เนื้อผ้าเคลือบ พี วี ซี กันน้ำได้ถึง เจ็ดสิบ หรือถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระยะความกว้างนะคะอยู่ที่ สามสิบ เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เซนค่ะ ส่วนสูงนะคะ สี่สิบ เซนค่ะ สามารถพาดมอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้เลยนะคะ ใบนี้ราคาปกติอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เราลดราคาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะจัดลิงก์ไว้ให้ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ มีหลายสีให้เลือกนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ แล้วก็สีกรมท่าล้วนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใบนี้นะคะ จะเป็นสีดำแล้วก็แต่งด้วยฝาสีส้มนะคะ แล้วก็ตัวกับ อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นตัวกระเป๋าสีแดงนะคะ แล้วก็ฝาสีกรมท่าค่ะ สีดำล้วนนะคะ มีครบทุกสีให้ลูกค้าสั่งซื้อสีเขียวทหารค่ะ มีครบเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนมากนะคะ ลูกค้าสามารถไปสั่งซื้อได้ในราคาลดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แอปของ Shopee นะคะ ถ้าใครยังไม่มีแอป Shopee รีบโหลดมาใช้กันเลยนะคะ และก็หากว่ายังใช้ไม่เป็นสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางข้อความของร้านของเราได้เลยนะคะ ยินดีบริการค่ะ